ครับนนทไทยรอถ่ายมือสองมาจงฟารอ,อสวัสดีครับสวัสดีเช้าๆสดใสครับ8พฤศจิกายน2 5 6 8ครับมาอลักจากไปเก็บเห็ดครับไปเอาหมาน้อยเข้าบ้านแล้วเสร็จขออนุญาตมารีวิวครับเอ,บอย่อยากให้รีวิวหลายคนแ่ละครับป่ะเป็นอีแตนทรงใหญ่ดนะ้ะมาเดี๋ยวขออนุญาตจับกล้องเองเออผ้าอยู่เข่าครับทั้งอีสานใต้เอาป็งกงใจกันแล้วกันเนะ้พี่น้องเด้อ าอายุแทแททักกี้ประมาณนี้แหละฮะมาพึ่งรับรถมาตงแต่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับพึ่งมีเวลาได้รีวิวครับฮะเพราะว่ายากเวียกยากการไล่ยางเนาะอู้ถือมาเป็นนิตินอีแตนโชคใหญ่นะครับฮะเจ้าของเดิมคนแก่ครับตอแล,แล้วแล้วเสียชีวิตาสัตว์เท็ดบ่แล้วครับนะทำไม่เสร็จฮะจำเป็นต้องได้ขายครับได้แก้ไขหลายอย่างพอสมควรป่ะ ขอแยกรีวิวรูปลักษณ์ภายนอกนะครับให้ลูกค้าเห็นครับเนี่ยคนแต่งระบบโฟมระบบไฟมากเบิร์ดเหรอครับเนี่ยมาตัวนี้เป็นเครื่องชัดที่ห5ึ่ง H H DI ครับอ่ายเล็กอินเจคชั่นเห็นปะครับนี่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 พร้อมไดาสตาร์ทต่อสายไปเรียบร้อยครับเนี่ยอ่ามีไดายเรื่องตัวนี้นะผู้เฒ่าผู้แก่ครับเอาไปแต่งไซคครับมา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 ,มา,มาดูข้างบนก่อนสีพาเบิร์รูปลักษณ์เบิร์ดขั้นครับมือน,นี่หลอดสีพา,าทดลองขี่พร้อมอ่ะ ยังไม่ล้างนะพี่น้องนี่ยังไม่ล้างครับไปเก็บงานมาเรียบร้อยอา่าเบาะนั่งครับเบาะนั่งมีหลังคาเหล็กครับนี่นี่หลังคาเหล็กมานะครับขนาดความยาวของกระบะนะครับอา่ายาวของตัวรถนึ่งี่เมตรแปดสิบครับอา่าซี่เมตรแปดสิบแต่ว่ากระบะนี่ยาวสามเมตรอ่าตัวกระบะนี่สามเมตรสูงเมตร สามสิบโอ้ยได้ส <ś iane> mm ูงแห้งครับนี่เป็นริ้วเล็กนะครับข้างบนเนี่ยบันทุกเขาบันทุกมันบันทุกอ้อยบันต้องห่วงครับอ่าอันนี้มันเขาเรือวีแตนซ่องเอวครับอ่าเอวสี่้อยสี่้อใหญ่ครับอ่าเป็นโค้งของเอวสี่้อใหญ่เนี่ยหัวหน่าเบิึงเผาครับเผาใหญ่เลยเห็นบ่อ่าบันทุกไม่ต้องห่วงครับแตนซ่องหกล้อว่าอ่างไครับมาความกว้างครับอ่าได้เม็ดเม็ดเจ็ดสิบ กว้างเม็ดเจ็ดสิบมือนันไล่ไปสองเม็ดปุ๊หวานบ่ฮอดนะอ่ากว้างเม็ดเจ็ดสิบสูงเม 30, ็ดสามสิบเงวสามเม็ดโอ้ยาวทั้งใหญ่ครับนี่นี่นี่พื้นปูพื้นไม้จิกครับเนี่ยบ่มีบ่มีหม่องฟิวเลยครับเนี่ยอ่ะใช้งานน้อยมากนะอ่าเก็บขอบเบื้องใหม่ใหม่แผ่นแผ่นใหญ่ครับนี่ยุยข่ข้างๆเนี่ยอ่าลดพิ่นไว้ในห่มเด้อเอ่านี่ สวยๆเลยครับนี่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 น,นี่อ่าดูรอบคันอ่าประมาณห้านาทีเดย๋ยที่ภาพเพิ่งช่วงล่างบบดนี้อ่าอุ้ยรอบคันครับรอบคันอ่าพวงมาลอกพวงอะไรพนะู้น่ะใส่พวงมาล็ของ t ต y ยต a าุูนมามาดูช่วงล่างทีนี้ครับอ่าตัวนี้เป็นล้อของรถเอลเด้อ ล่อลดทุกล่อเราอกง่ายๆครับนี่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 อ่ะช่วงล่างเสริมแหนบครับอ่ะพวกูเสริมแหนบไปทักตัวเสริมแหนบไปกว้หไ่แล้วครับหน 5, <ım eni> ึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตครับหนบใหญ่ครับสิบตัวไปเลยแหมผุนะครับเพิ่งเข้าครับผุดอู้ดวนี่สวะส่งเอวครับนี่ละส่งเอวสี่ร้อใหญ่ครับอ ชุดช่วงล่างของซีลอยนี่เครับนี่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 ชุดเผาชุดอ่ะมาดูข้างหน้าหน่อยช่วงล่างด้านหน้าอ่าเนี่ยเพราะว่าเก็บสีใส่นี่โอ้ยจำเลยครับนี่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 ได้เฉพาะเซตที่นห,นห,หนึ่งหาหาทุนไม่ไปเลยกัคุ้มแล้วครับตัวนี้ครับนี่อ่ะรอบรอบคันนะครับเดี๋ยวจะพารีวิวสตาร์ทลากาสิไปทดลองขับครับเบืเ้องต้นทดลองขับกลับมาจากมองไป อัปเดต่นยุ่ประมาณ20โลแ,ลแหละสบายอ้ยครับผมถ้าเราทดล่องครับไปไปเบิ้งการครับน้องกันครับวันนี้ครับอีพีนีิสิงยาดในตัวพี่น้องเด้อ